โอ้ยวันนี้เลิกค่ำนะทุกคนมาส่องหาส่องน้อง น้องแตงกวา วันนี้เรามีเมนูที่ว่า เฮ้ย ผัดเปรี้ยวหวานจ้า ก็เลยมาหาส่องน้อง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่ไงตั้งแตงกวาเรา ไหนลูกไหนอยู่ไหนบ้าง หาเลยจ้ะอุ้ยนั่นไงคะทุกคนน้องแตงกวา ขออนุญาตเก็บน้องแตงกวาก่อนนะคะ ทุกคนน้องแตงกวาอ้าว ไฟฉัน ไฟ ไฟเป็นอะไรอ่ะไฟ ทุกคนไฟไม่ได้แล้วแหละ ฉันหาไฟก่อน โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ยน่ารักมาก น้องแตงกวาน่ารักจ้ะ แตงกวาละหนึ่ง อุ้ยโตแล้วนะทุกคน พอดีเก็บพอดีเลยนะคะ วันนี้เราจะทำผัดเปรี้ยวหวานจ้า อุ้ยลูกนี้ยังไม่ถึงเวลานะนี่ ลูกนี้อ๋อนี่ไงนี่ไง อ๋ออ๋อนี่ลูกนี้ก็ยังไม่โตเท่าไหร่ นี่เลยจ้ะโอ้ยน่ารักน่าใจ โอ้ยอันนี้ยังไม่โทเก็บเลย เอ้า อันนี้ทำไมงอล่ะ งอนะทุกคนนะ งอนะ อันนี้ถึงเวลาหรือยัง สามลูกน่าจะพอเนาะ โอ้ยนี่ไงลูกหนึ่งโอ้ยน่ารักมาก นี่ลูกหนึ่งโอ้ย เยอะมาก แม่ เยอะมากแม่ โอเค น่าจะพอแล้วแหละ เพราะว่าผัดจานเล็กๆนะคะ